สวัสดีครับครับผมวันนี้ก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะฮะนำเสนอเป็นกล่อง Android นะครับ ติดตั้งในรถ BMW X1 ปี 2021 นะครับผม ตัว System เป็นNBT Evo นะครับผม แล้วก็หลังจากติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยระบบไฟต่างๆนะครับก็ทำงานปกตินะครับระบบกล้องถอยหลังนะฮะ ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับผมใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับมีเซ็นเซอร์พร้อมกับเส้นกะระยะของเดิมของรถที่มาจากโรงงานนะครับทำงานปกตินะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองใช้งานกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ให้เลือกระบบเสียงก่อนนะครับ ระบบเสียงเลือกไปที่ media นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับผม เข้าไปที่ media นะฮะแล้วก็เลือก ตัวนี้จะเป็น เลือก USB aux นะครับผมนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้กดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับ ภาพก็จะตัดมาเป็น Android นะครับผม Android ก็การใช้งานนะครับก็สามารถแชร์ Hotspot นะครับ แชร์ Hotspot ให้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม จะเปิด Hotspot ที่โทรศัพท์มือถือของผมนะครับ ก็แค่เปิด Hotspot นะครับผมก็ทำการเชื่อมต่อแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ สามารถใช้งาน YouTube นะฮะเข้าไปใช้งาน YouTube ได้เลย นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับGoogle Map ได้นะฮะ โอเคอันนี้ Speed Net อาจจะต่ำหน่อยเดี๋ยวไปลองใช้งานตัว Google Map กันดูนะครับ นี้นะฮะ การใช้งานก็สามารถใช้คำสั่งเสียงด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่น เชียงใหม่ นี้นะครับ ก็กำลังค้นหาเส้นทางให้นะครับ นี่ฮะไปที่เชียงใหม่เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังสามารถอย่างที่บอกว่าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ ผมกดย้อนกลับไปก่อนนะฮะ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับไปสร้าง Account ของเรานะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานอะไรได้อีกบ้างนะครับ ตัวนี้ยังสามารถใช้งานแบบแบ่งหน้าจอได้นะครับ นี่นะฮะเป็น2จอนะครับ กดค้างแล้วก็ ลากไปนะครับ เป็น2จออย่างนี้เลยนะครับ ก็ดู YouTube ไปพร้อมกับนำทางไปด้วยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวลองใช้งาน YouTube กันดูนะครับ นะครับ
พี่เมย์ไปปอพี่ปอไปไอไอไปแก้วแก้วไปตะบนพี่ตะบนไปซานิซานิไปพี่ต้าต้าไปพี่ลูกรัก พี่ลูกรักไปพี่แวร์
ช้านิดนึงนะครับ อันนี้ดู YouTube แบบเต็มจอนะครับ เต็มจอได้เลยนะฮะ
แอนิเมชั่น อัทะ
แล้วก็ระหว่างใช้งาน YouTube นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ
เสียงภาษาไทย
ภาพก็จะตัดเป็นกล้องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลากลับมาเกียร์ P หรือเกียร์ D นะครับ ภาพ YouTube ก็จะกลับมานะฮะ
มีอะไรทำบ้างเนี่ยโอ้ยหาอย่างเล่นๆสบายใจเยอะ ไปเที่ยวกันดีกว่าเอ้ย
นี่สลับก็ได้นะครับ
เอ้ย อะไรวะ เอ้ยอะไรอ่ะ
นี่นะครับ สามารถดู YouTube พร้อมกับนำทาง
เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย
ได้ด้วยนะครับ
มันอะไรเนี่ย
โอเค แล้วก็อย่างอื่นนะครับ
นี่มันรถหญ้าเหรอ โอ้ฟังได้ด้วยโอ้ทำลายก็ได้เหรอโอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหน้า Home นะฮะ Information ของ ตัวกล่องนะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าจะใช้งานแอปก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ กับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Setting ต่างๆนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้สมบูรณ์นะครับสำหรับตัวกล่อง Android นะครับ ติดตั้งในรถ BMW X1 นะครับ ปี 2021 นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ